สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,688.36 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 5.78 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.34% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 59,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ค้าปลีก อสังหาริมทรัพย์ แล้วก็กลุ่ม ICT ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน แล้วก็กลุ่มขนส่ง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ CPN ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.82% ก็มาจากการคาดการณ์กำไรในไตรมาส 4 ปี 65 ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น ส่วนไตรมาส 1 ปี 66 ก็คาดว่าจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากนักท่องเที่ยวจีน ที่เข้ามาท่องเที่ยวกันมากขึ้น รวมทั้งได้อานิสงส์จากมาตรการช็อปดีมีคืนอีกด้วย ทางด้านของ DELTA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.71% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็ออกมาระบุในส่วนของทิศทางแนวโน้มผลการดำเนินงานในปีนี้ว่าจะเติบโตได้แรงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ในส่วนของการแตกพานั้นทางผู้บริหารเองว่าได้ออกมาบอกว่ายังไม่มีแผนในการแตกพาแต่อย่างใด ทางด้านของ EA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.47% ก็ได้รับอานิสงส์เชิงบวกจากทางด้านของเมื่อวานนี้บอร์ด EV นั้นเห็นชอบในส่วนของมาตรการหนุนผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ที่เป็นรถยนต์ EV นอกจากนี้ทางด้านของผู้บริหารเองนั้นก็ได้ออกมาระบุว่ามีแผนจะลงทุนกว่า 6,000 ล้านบาทในการขยายโรงงานแบตเตอรี่ โดยจะตั้งเป้าให้เป็นโรงงานแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ทางด้านของ NEX ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.81% ก็ได้รับ sentiment เชิงบวกตามทางด้านของหุ้น EA ไปด้วย ทางด้านของ Home Pro ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.47% ก็ราคาหุ้นนั้นฟื้นตัวกันขึ้นมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านั้นก็มีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง โดยคาดแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 65 คาดว่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปี 65 ทางด้านของดูโฮมราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.65% ก็ได้รับอานิสงส์จากมาตรการช็อปดีมีคืน ซึ่งก็คาดว่าไตรมาส 4 ปี 65 จะมีแนวโน้มผลประกอบการที่น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แล้วก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นได้ในช่วงของปี 66 นี้เป็นต้นไป ทางด้านของติดล้อ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.31% ก็มีการคาดการณ์กำไรในปี 65 แล้วก็ปี 66 นี้กำไรนั้นน่าจะทำจุดสูงสุดใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง ทางด้านของสิริราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.21% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการประกาศเป้าหมายในปีนี้ว่าผลประกอบการนั้นจะขึ้นทำ all time high นอกจากนี้ก็ยังจะมีการเปิดทางด้านของ 52 โครงการใหม่ แล้วก็ขยายไปยังตลาดในหัวเมืองท่องเที่ยวมากขึ้น ทางด้านของ RS ราคาหุ้นวันนี้บวกขึ้นมาได้ 3.57% ก็คาดว่าได้ sentiment เชิงบวกจากการที่จะมีการ IPO ทางด้านของหุ้นเชษเอเชีย ซึ่งจะมีการเตรียมเข้ามาเทรดในตลาดในช่วงของเดือนกุมภานี้ ทางด้านของ NYT ราคาหุ้นนั้นบวกขึ้นมา 3.47% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าปริมาณรถยนต์ที่ผ่านท่าเทียบเรือนั้นจะสูงกว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งน่าจะมีโอกาสที่จะขยายตัวได้ดีต่อเนื่องในปีนี้ ส่วนทางด้านของ Sky ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.50% ก็มีการเก็งกำไรกันอย่างต่อเนื่อง โดยทางด้านของบอร์ดบริษัทนั้นอนุมัติในการเพิ่มทุนแบบ RO กว่า 31.2 ล้านหุ้นที่ราคาหุ้นละ 13 บาทต่อหุ้น โดยจะเป็นการขายหุ้นในแบบ RO ที่อัตราส่วน 20 ต่อ 1 แล้วก็นอกจากนี้จะมีการเพิ่มทุนแบบ PP ที่ 6 ล้านหุ้น ราคาหุ้นละ 16 บาท 80 สตางค์ให้กับทางด้านของผู้บริหารรายใหญ่ของ 3 บริษัทก็คือผู้บริหารของ Plan B Com7 แล้วก็ TQR ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของปตท.สผ.ราคาหุ้นติดลบไป 2.35% แล้วก็ BCP ติดลบไป 2.04% ก็คาดว่าเป็นการปรับลงตามราคาน้ำมัน แล้วก็ทางด้านของค่าการกลั่นที่มีการร่วงลงมา ทางด้านของ CHG ราคาหุ้นนั้นปรับลดลงไป 2.49% โดยทางด้านของราคาหุ้นนั้นคาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไร หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นนั้นมีการปรับตัวกันขึ้นไปจากการเก็งกำไร ผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 65 ที่คาดว่าน่าจะฟื้นตัว ส่วนทางด้านของ BPP ราคาหุ้นติดลบไป 2.91% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาปรับตัวกันขึ้นไปค่อนข้างจะมากเช่นกัน และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ